สำหรับใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมาอธิบายกฎของโอห์มเนาะกฎของโอห์มเนี่ยเป็นพื้นฐานนะสำคัญที่สุดแล้วสำหรับวิชาวงจรไฟฟ้า อ่าเดี๋ยวผมเลือกสีปากกาหน่อยอ่าสีดำใช้ได้โอเคทีนี้เนี่ยคราวที่แล้วนะสิ่งที่เราทำสมมุติแล้วกันว่าเรามีไฟบวกลบห้าโวลต์นะครับแล้วก็มีตัวต้านทานหนึ่งตัวเนาะอ่า หนึ่ง เค ก็ได้อ่ะ หนึ่ง เค ต่อกับหลอดไฟ แอล อี ดี อันนี้คือหลอดไฟนะอันนี้ขั้วบวกของหลอดไฟนะครับแล้วก็ตรงนี้ขั้วขั้วลบของหลอดไฟ นะฮะทีนี้เวลาที่กระแสมันไหล อ่าเวลาที่กระแสมันไหลกระแสมันไหลผ่านสององค์ประกอบนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาก็คือแรงดัน วี หนึ่ง ตรงนี้ นะซึ่งมันจะเกิดจากการแบ่งแรงดันเพราะว่าเรามีองค์ประกอบสองตัวแต่ว่าในการทดลองตอนนี้นะฮะเราไม่ได้มีหลอดไฟนะฮะดังนั้น เราสามารถที่จะทราบค่าของ แรงดันนะที่มันค่อมตัวต้านทานได้ทันทีผมตอบได้ทันทีเลยว่าสมมุติว่าตรงนี้ห้าโวลต์ตรงนี้ก็ห้าโวลต์ด้วยเพราะว่ามันขนานกันถูกไหมเราไม่มีหลอดไฟอันนี้มันก็จะแตกต่างจากการคำนวณกระแสนะในครั้งที่แล้วนะครับก็ ไอ หนึ่ง ตรงนี้นะจะเท่ากับ วี หนึ่ง หารด้วย ตัวต้านทาน หนึ่ง เค ถูกไหมอ่าอันนี้อ่าสมมุติว่า หนึ่ง เค เหมือนกัน ทีนี้มันขนานกันปั๊บผมรู้ทันทีว่าตัวนี้ห้าโวลต์ด้วยนะเราก็ใช้กฎของโอห์มได้ทันทีนะกระแสไหลทิศนี้นะครับออกจากขั้วบวก ก็คือ I เท่ากับห้าหารด้วย หนึ่ง เค นะมันจะออกมาห้ามิลลิแอมป์ อ่ะตรงนี้ออกมาห้ามิลลิแอมป์ผมรู้ทันทีนะครับเพราะว่ามันไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับทีนี้สิ่งที่เขาให้ทำนะสิ่งที่เขาให้วัดคุณจะต้องคำนวณทุกจุดนะครับแล้วก็เขียนส่งมานะสิ่งที่เขาให้ทำตอนนี้ก็คืออะไรสิ่งที่เขาให้ทำตอนนี้ก็คือเปลี่ยนอ่าเอาตัวต้านทานนะอ่า หนึ่ง เค อ่า หนึ่ง เค สมมุติ หนึ่ง เค นะจากนั้นคุณก็วัดกระแสนะผ่านแอมมิเตอร์แล้วก็ดูว่าค่าที่คำนวณได้ไหมแล้วก็เพิ่มแรงดันเป็นสี่เป็นหกเป็นแปดนะครับอันนี้ไม่ต้องต่อหลอดไฟนะ เพราะถ้าต่อหลอดไฟค่าที่ได้มันจะไม่เท่ากันนะครับก็เปลี่ยนนะครับอันนี้ง่ายมากเลยเรื่องกฎของโอห์มนะครับแล้วก็ต่อมานะปรับตัวต้านทานนะเป็น สอง เค กับ สาม เค นะทำแบบเดียวกันเลยนะครับปรับตัวต้านทานใหม่เป็น สอง เค แล้วก็ สาม เค แล้วก็ทำการทดลองซ้ำนะเพิ่มแรงดันนะสี่ หก แปด อะไรก็ว่าไปตาม ตามที่เขากำหนดในตารางนะครับแล้วก็เอาค่าที่ได้นะไปใส่ในตารางอ่าสี่อ่าสี่ หก แปดนะสี่ หก แปด สี่ หก แปด สี่ หก แปดนะเปลี่ยนตัวต้านทาน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน แล้วก็ใส่ลงในตารางแล้วก็คำนวณมานะว่าได้เท่ากับที่เราคำนวณหรือเปล่านะสิ่งที่วัดเนี่ยมันควรที่จะต้องใกล้เคียงกับการคำนวณของเรา อันนี้ก็จะเป็นการทดลองแรกนะครับกฎของโอห์ม